สวัสดีครับท่านผู้ชม แฟนเพจท่านผู้ รักศรัทธาสนใจใน วัตถุมงคลทุกท่าน พูดถึงพิธีพุทธาภิเษก ที่จัดว่ายิ่งใหญ่ เข้มขลัง ระดับประเทศ ระดับโลก ไม่มีพุทธาภิเษก ใดๆ ที่ยิ่งใหญ่เกินกว่า พิธี ฉลองยี่สิบห้า ยี่สิบห้าพุทธศตวรรษ พระเครื่อง พุทธลีลา ยี่สิบห้า พุทธศตวรรษ อันเป็น ประธาน พุทธมณฑล ก็เรียกอย่างหนึ่งว่าพระศรีสากยะ ทศพรยาน ประธานพุทธมณฑล ซึ่งทำพิธีปลุกเสกสามวันสามคืน ในอุโบสถวัดสุทัศน์เทพวรารามราชวร มหาวิหาร พุทธคุณเข้มขลัง เกจิร้อยแปดท่านร่วมพิธีปลุกเสก เป็นพระที่มีพิธีพุทธาภิเษกที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีมา มี ชาวพุทธคณะสงฆ์ จากทั่วโลก จากทุกฝ่าย ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายมหายาน ฝ่าย นิกายอื่นๆ ที่แยกออกไปจาก ศาสนาพุทธ เป็นหลายๆนิกายทั่วโลก ได้ส่งตัวแทนเข้ามา ร่วมพิธี มากมาย ท่านทั้งหลายคงอยากทราบว่า แต่ละเนื้อของ พระพุทธลีลา ยี่สิบห้า พุทธศตวรรษ มีพลังอะไรมั่ง จากการตรวจสอบด้วยขดลวดวัดพลังโดยอาศัย ญาณบารมีประสิทธิของ บรรดา พระ ฤาษี นักพรต ต่างๆมีท่าน ทวดฤาษีท่านพระฤาษีตาไฟท่านพระฤาษีตาบัว เป็นอาทิ และอาศัยญาณบารมีฤทธิ ของ เหล่าครูบาอาจารย์มีท่านหลวงปู่ใหญ่หลวงปู่เทพโลกอุดร แล้ว เป็นอาทิ จึงทำให้การวัดพลังนี้สำเร็จได้ด้วยดี พลังที่ กระผมได้ ทำการทดสอบวัดนั้น องค์แรก คือ พระพุทธลีลา หรือว่าพระพุทธยี่สิบห้าศตวรรษเนื้อดิน พลังอันดับหนึ่งคือพลังทำน้ำมนต์ ขดลวดวัดพลังหมุนได้สามสิบสี่รอบพลังอันดับสองคือพลัง ป้องกันภูตผีปีศาจวิญญาณ ขดลวดวัดพลัง หมุนได้ ยี่สิบสี่รอบ ผมได้ทำการวัด สามองค์คือ พุทธลีลาองค์แรกเป็นพระเนื้อดิน องค์ที่สอง เป็นพระเนื้อ เนื้อชินเนื้อ เนื้อโลหะหรือเนื้อชิน แต่เป็นแบบที่มีเข็ม แล้วก็องค์ที่สาม เป็นพุทธลีลาเนื้อชินแต่ ไม่มีเข็ม เพื่อจะ ให้ทราบว่ามีพลังอะไรบ้าง ดังมีรายละเอียดตามที่ ลงไว้ ในคำอธิบาย